สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแหม่มทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น XLS สีขาวนะคะ แต่งเป็นชุดหน้า wide นะคะ สีขาวแต่งหล่อคันนี้มีอะไรเดี๋ยวตามแหม่มไปชมค่ะ
สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLS นะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 879,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะ เรียกว่าชุดแต่งหน้า wide นะคะแม็กขอบ 20 นะคะ เป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะคะสำหรับรถหล่อๆรุ่นนี้นะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 เทอร์โบนะคะ ให้พลังขับเคลื่อนสูงสุดถึง 170 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดถึง 405 นิวตันเมตรนั่นนะคะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ ด้านหน้าของเรานะคะจะเป็นตัวกันชนด้านหน้านะคะทำการใส่ตัวหน้าชุดกันชนด้านหน้าเข้าไปนะคะ เป็นชุดหน้า wide นะคะ พร้อมกระจังหน้า FORD สีแดงนะคะ พร้อมไฟ LED 3 ดวงนะคะ มาพร้อมซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ หรือลูกค้านะคะสามารถเลือกชุดแต่งชุดอื่นได้อีกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะแม็กนะคะขนาดขอบ 20 นะคะ พร้อมเป็นยางออเทเลนนะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยนะคะสำหรับรุ่น XLS ของเรานะคะ ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายนะคะสำหรับรุ่น XLS ของเรานะคะ ตัวข้างหน้านะคะจะเป็นไฟ matrix นะคะก็คือเรียกง่ายๆว่าไฟ LED นั่นเองนะคะ พร้อมระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติมาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบไฟฟ้านะคะสำหรับด้านข้างนะคะมันติดเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกให้ด้วยนะคะ พร้อมเบ้ามือจับ4ชิ้นนะคะ ฟิล์มนะคะก็เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกขนาดเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ มาพร้อมกันสาด4ชิ้น แล้วก็ราวหลังคาด้านบนนะคะ พร้อมที่ครอบฝาถังนะคะ ไปค่ะไปชมด้านหลังกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะแหม่มใส่เป็นที่ครอบฝากระบะท้ายนะคะ เป็นสี ดำตัดขอบสีแดงเหมือนด้านหน้าของเราเลยนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะหล่อๆแบบนี้เลย
สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อหาแหม่มได้ทุกช่องทางที่แหม่มให้ไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ